โอ้โหบรรยากาศทำไมมันหนาวอย่างนี้หนาวเกิน แต่ตอนนี้ร้อนครับผมนะร้อนชิบหายเลยนะครับผม บรรยากาศหนาว ก็กลัว นะครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเจ้า ลิฟแฮไปตักหิมะออกครับทุกคนครับ หิมะออกจากคอกม้าครับทุกคนครับโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ต้องตักออกต้องตักออก นะท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวต้องตักออกนะผม นะเพราะว่าเดี๋ยวหิมะมันจะล้น มันจะหนาวนะครับผม มันจะหนาวเอานะครับนี่ไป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  ตอนแรกผมว่าจะไปตักแล้วแหละก็ มันหนาวม้ามันหนาวนะผมม้ามันหนาวนะครับ มีม้าเลยนะ ครับผมมีม้าด้วยฟาร์ม19ก็มีม้าแต่ว่าอันนี้ก็ อันนี้เรานั่งอยู่ข้างในเราปิดแอร์ได้สบายเลยนะคุณนะ เปิดเบาๆนะผมเปิดเบาๆนะครับผมเดี๋ยวดูการขับแบบสมจริงเลยแล้วกันนะทุกคนนะก็ดูกันเลยนะครับผม นี่ อยู่ในฟาร์มที่2ครับ โอ้หิมะตกครับทุกคนนะหิมะตก คือ หิมะตกนะครับหิมะตกนะครับหิมะตกครับ หิมะตกครับ เอ๊ะแต่เวลาเดินมันไม่เป็นรอยเหรอวะ นี่คอกม้านี่คอกม้านี่นะผมคอกม้าคอกม้า ม้าแม่งเยอะชิบหายเลย เดี๋ยวขอยัดเกาออกก่อนแล้วกันนะครับผม คือขอยัดเกาหิมะออกก่อน หิมะแม่งยังเยอะเลยอ่ะโอ้ โหรถแม่งโคตรเร็วอ่ะทุกคน แหมโอ้เร็วจัดเลยอ่ะ ขอยัดเกาออกนะผมตอนนี้หิมะมันไม่ได้ตกแล้วนะทุกคน มันเลิกตกไปแล้ว อันนี้ที่บ้านอันนี้คือบ้านเรานะทุกคนนะคือบ้านเรานะครับ โอ้ใจเย็น มันต้องขับมุมมองนี้ผมถึงจะขับได้นะครับ ปื หิมะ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 ออกออกออก เราต้องตักออกจากไอ้นี่ ตักออกจาก สวนม้าเนี่ยเฮ้ยยางนี้มันขยับได้หรือเปล่าวะเนี่ย ลองสะกิดดูดิไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ แฟบถึงหรือเปล่าเนี่ย แม่งเอ้ยได้แค่นี้เอง เอาออกไม่ได้เหรอได้ดิ เอาผมก็ซื้อที่แล้วไม่ใช่เหรอวะ ไอ้เหี้ย อ๋อแต่ว่าตรงนี้มันเป็นที่ขั้นอ๋อโอเคเอาออกได้แค่ถนนโอเค อุ้ยเจ เลี้ยวผิดนะทุก เลี้ยวผิดเลี้ยวถูกอะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือบ้านของเรานะทุกคน ตรงนี้เป็นบ้านเป็นจุดเกิดนะทุกคนเดี๋ยวเราเอาหิมะตักหิมะออกก่อน นี่เพราะว่าหิมะเอาไปทำน้ำแข็งใสได้นะครับผมนะ <laughs> ใครจะไปทำแค่นั้นแหละ อุ้ยอันนี้เพิ่งเคยทำคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์แรกนะ เพิ่งเคยทำเป็นงานแรกเลยนะเนี่ย โอ้ คือ แฟบ นี่มันต้องตักแบบนี้ตักหิมะเนาะ มันต้องตักแบบนี้ดิ จึ๊บนี่ เฮ้ยเสียงม้าร้องเสียงม้าร้องทุกคน เพราะว่ารถมันวิ่งไม่ได้นะทุกคน รถวิ่งเข้ามาไม่ได้นะ หิมะ ถามว่าวิ่งได้ไหมก็วิ่งได้แหละ <laughs> แต่ผมแค่สมมุติไปงั้นแหละนะทุกคนนะอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับ โอ้ ล้มต้นไม้ได้ป่ะเนี่ย ถ้ามีรถเกรดน่าจะดีเนาะ โอ้ ปึ๊บ โอ้สุดยอดมากเลยอ่ะทุกคนเอ้ย สุดยอดเล่นดีมากครับนะ มีหิมะตกด้วยนะตามฤดูกาลนะครับ เมื่อกี้ฤดูกาลใบไม้ร่วง นะครับผมใบไม้แห้งๆจากนั้นก็ผมเร่งเวลานะครับ มันก็เป็นกลายเป็นหิมฤดูหนาวเป็นหิมะตก นะครับผม บ้านเขามีฝนหรือเปล่าน่าจะมีเนาะฝน เดี๋ยวผมเอาหิมะออกนะทุกคน นี่พี่เอาหิมะออก ตักหิมะออกจากทางนะครับผม แหมสุดยอดจริงเลยลิฟต์แห่เราเนี่ย หลากหลายประโยชน์นะทุกคนนะ โอ้โหตูดผมกลัวตูดตรงติดตรงนี้จริงๆไง เราอย่าสวิงไปเยอะนะผม โอ้มันติดหรือเปล่าวะผมว่าติดแน่นอนเลยเนี่ย นี่ครับทางเข้าครับผม รถที่เป็นล้อมันจะติดนะทุกคนมันจะติด มันลื่นนะมันลื่น เพราะฉะนั้นเราต้อง อันนี้เป็นแมคโครเรานะทุกคนนะแมคโครเรา นะผมแมคโครเราเอง เราจะทำอะไรก็ได้นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นบ้านของเรานะครับนี่ คือ ต้องตักออกนะครับผมต้องตักออกหิมะหิมะหิมะ ตักหิมะออกจากทางนะครับผม ตักออกทำไมไม่รู้ครับตักเฉยๆ <laughs> ตักเฉยๆ ปึ๊บ แวบ รถมีแมคโครต้องใช้นะครับผมมีแมคโครต้องใช้คุ้มนะครับผม นี่ในเมื่อวันที่ไม่มีงานก็ต้องเอามาตักหิมะแบบนี้นะครับผม <laughs> ปึ๊บนี่ แต่อย่าลงไปเปิดไอ้นี้นะ ไปเปิดเปิดขุดอ่ะโอ้โหเละเลยนะเนี่ยบอกได้เลย เละนะครับผมคำเดียว คือ ต้องอย่าพยายามอย่าให้ฟันมันจิ้มลงนะทุกคนเพราะว่ามันจะเด้งนะครับ ปึ๊บนี่ แฟบ จึ๊บนี่ค่อยๆครับผมค่อยๆโอ้ยมันค่อยไม่ได้รถมันเร็ว รถมันเร็วจัดเลย แฟบนี่ รถมันเร็วมากครับ ขาวจั่วเลยขาวเต็มไปด้วยแสงอาทิตย์นะผมนะ ปึ๊บ ปึ๊บ สวัสดีครับวัวสวัสดีครับทำอะไรครับวัว ตื่นเต้นไหมล่ะวัวเอ้ย นี่ครับผมคอนเทนต์ วัวนะผมนะเอ้ยไม่คอนเทนต์ตักไอหิมะออกนะครับ ออกจากทางนะครับผมรถมันลื่นนะครับ หิมะตกเฉยครับทุกคน <laughs> ผมก็งงเลย ภาคนี้ดีไว้ อยู่ดีมีหิมะตกเฉยอ่ะเอาออกเอาออกเอาออก นี่ เสียงมุกกี้ปึงปังปึงปังกันเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงมุกกี้ไหมทุกคน อยากรู้เหมือนกันว่าเวลาอัดคลิปไปแล้วมันจะได้ยินเสียงมุกกี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นเนินสูงมากเลย โอ้ตรงนี้หนามากเลยอ่ะบางที่ก็หนานะทุกคน บางที่นี่หนาตึ๊บเลยนะครับ เนี่ย รถที่เป็นล้อรถกระบะเนี่ยวิ่งติดเลยนะเนี่ย แต่ถ้าเราเป็นรถใหญ่นะครับเป็นแท็กใหญ่นะครับทุกคน แกล้งวัวหน่อยไหม เฮ้ย กินอย่างเดียวมึงกินอะไรมึงกินหิมะเหรอวะเนี่ย วัว มึงกินหิมะเหรอเนี่ยวัวฮะ ฮะ กินหิมะแล้วไงเนี่ยวัว แกล้งวัวกันแล้วผม <laughs> ว้าวมอมอมอร้องใส่แล้ว ปึงโอ้ยอย่าไปอย่าไป ปึงเฮ้ยตัวโอ้ตัวนี้อยากโดนตัวนี้อยากโดน เดี๋ยวนะ <laughs> แกล้งวัวก่อนครับทุกคนครับค่อยงานค่อยทำเอาไงอะลูกพี่ ปึง ปึง กินอะไรลูกพี่เอาเยี่ยนี่นอนแล้วเยี่ยนี่นอนแล้ว อิ่มแล้วก็นอน แกล้งวัวหน่อยไหมล่ะ ฮะ เป็นไงไอ้มึงนอนทำไมเฮ้ย นอนทำไมนอนทำไมตื่นตื่นตื่น สะกิดด้วยฟัน ตื่นตื่น ตื่น นั่นแหละต้องอย่างนี้ดิต้องอย่างนี้ดิ จะนอนทำไมอ่ะไอ้นี่เป็นไรอ่ะ ฮะ แกล้งมันแล้วผม แกล้งปึงปึงปึงเฮ้ยตักได้นี่หว่าเอาเดี๋ยวตักหญ้าออกให้เดี๋ยวตักหิมะออกให้ เอาไอ้ฟาร์มม้าตักไม่ได้ฟาร์มวัวตักได้โอเคเดี๋ยวตักออกตักหิมะออกให้นะครับผม เจ๊ลูกพี่ใจเย็นใจเย็นเอ้ย ใจเย็นเดี๋ยวตักออกให้เดี๋ยวตักให้กินหญ้า ตักให้กินหญ้าเดี๋ยวตักให้กินหญ้า เฮ้ยตูดมันจะติดหรือเปล่าคนดู ติดแน่เลย โว้ยไม่เหลือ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  ไม่เหลือไม่เหลือ แม่ โอ้เสียงเทก็มีนะครับ โว้ เอาไอ้เหี้ยนี่นอนแล้วไอ้เหี้ยนี่นอนแล้ว ตะกี้มาออกจากฟาร์มวัวทุกคนครับ ไอ้เหี้ยนี่นอนไปแล้วทุกคน มันอิ่มแล้วมันนอนทันทีเลยอะ เราต้องระวังโดนวัวนะครับ แม่ ต้องระวังนะครับ หลบหน่อยลูกพี่หลบหน่อย มึงอิ่มแล้วมึงนอนเฉยเลยนะไอ้บ้าเนี่ย <laughs> นะครับผมนะ อะไรวะเนี่ย โอ้อิ่มแล้วนอนเฉยเลย เราไม่มีรถเล็กว่ะทุกคนเรามีแต่รถใหญ่ เดี๋ยวตักตรงถนนออกด้วยนะครับ โอ้ม้ามีตัวเดียวน่าจะเหงาพอสมควรอ่ะ วัวมีหลายตัวเนาะ แฟบโอเค ปื๊บสบายสบายชิวๆนะทุกคนนะโอเค จะจวดครับผมจะจวดนะครับผม เอ้ลูกพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นโอ้ ใจเย็นหน่อยครับใจเย็นหน่อยครับ ปื๊บอุ้ยเดี๋ยว ปื๊บแวบ ปึ้ง ปึ้งปึ้งปังปังกันเลยทีเดียวนะทุกคน โอ้โหดูหิมะยังเยอะเลย เอาไปขายได้ไหมหิมะเนี่ย เราต้องตักออกให้มันกินหญ้าครับทุกคนไม่งั้นมันไม่มีหญ้ากินนะครับ ไม่งั้นมันไม่มีหญ้ากินอ่ะ ใจเย็นนะลูกพี่นะใจเย็นนะลูกพี่นะ ฟืบ จวด ใจเย็นนะลูกพี่นะ ปึ๋ง เฮ้ยหลบหน่อยดิลูกพี่เอ้ยหลบหน่อยหลบหน่อย หลบหน่อยลูกพี่หลบหน่อยโอ้โหจะตักออกให้เนี่ยโอ้โหมึงเดินชิวยังเลยนะเนี่ย แล้วมึงไม่เข้าไปข้างในวะไอ้วัวพวกนี้ เข้าไปเข้าไปเข้าไปหน่อย จะตักดินจะตักหิมะออกให้เนี่ย แฟบดิจะตักหิมะออกให้ เราเอ้ยตรงแล้วทำไมตรงนี้มันไม่มีหิมะ อ้าว ทำไมอ่ะ รักกูรักไม่เท่ากันเหรอ หรือไงไหนขอผ้าไหมเรือไป เฮ้ยติดอะไรวะเนี่ย คือ โอ้ยเดี๋ยว คือ มันเอ้ยเจน มีแค่ตัวเฮดนี่หว่า มันไม่มีกฎแบบ ให้จมไม่ให้จม ไม่มีอะไรครับพูดคนเดียวครับทุกคน คือ นี่ตรงนี้ตักได้หมดเลยครับแถวนี้ หิมะครับเล่นกับหิมะครับทุกคนครับ บ้านเราไม่มีหิมะครับเราต้องมาเล่นบ้านเขาครับ ไอ้พี่อะไรมึงจะออกไหมเนี่ยวันนี้เนี่ยออกหน่อยลูกพี่เออออกหน่อยเออ เดี๋ยวก็ฟันจิ้มซะเลยเนี่ยฮะสเต็กเนื้อเลยดีไหมนี่ ฮะ หลบหน่อยลูกพี่หลบหน่อย ปึ๋งปึ๋งดูเราทำไอ้บุ๊กสลัดบุกกี้ใส่มันนะทุกคน ปึ๋ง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 เอาเชี่ยนอนอีกโอ้โหอะไรวะเนี่ยออกดิ <laughs> ดูสลัดบุกกี้ใส่มันครับ ปึ๋ง ปึ้งปึ้ง หลบหน่อยโอ้โหเออลุกดิ ปึ้ง <laughs> อะไรวัวไม่กดตีที่ไปโอเคครับทุกคนครับนะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวรอเครื่องมันผ่อนก่อนนะผม โอเคผ่อนเครื่องแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับผมก็เอาหญ้าเอาหิมะตักหิมะออกให้วัวนะครับ ให้วัวกินหญ้านะครับไม่งั้นโหดู หญ้าหายหมดเลยเนี่ยโอ้โหมึงกินอะไรวะเนี่ย มึงหมออะไรวะเนี่ยไอ้บ้าเออ โอ้ดีข้างในก็มีอาหารเยอะจัดโอ้ดู หมอ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ